กับพวกเราชาวสุโขทัยดีใจไหมครับท่านนายกมาเยี่ยมพวกเรา ดีใจปรบมือดังๆหน่อยแล้ว
ก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวสุโขทัยนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมว่าจะต้องพูดเป็นทางการอะไรเพราะว่าก็จะพูดจากหัวใจของนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็ให้ความห่วงใยในทุกพื้นที่สั่งการกับดูแลให้ทุกส่วนราชการได้มาช่วยเหลือประชาชนในทุกมิตินะครับวันนี้ก็ทุกอย่างก็คลี่คลายไปได้มากขึ้นการซ่อมแซมการฟื้นฟูเยียวยาต่างๆก็จะเร่งดำเนินการให้นะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่เห็นใจชาวสุโขทัยจริงๆน้ำมากับน้ำล้นน้ำไม่มาก็น้ำแล้งวันนี้โครงการน้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นหลายอย่างนะตั้งแต่ปีหกสาม หกสี่นี่ผมบอกไปดูที่หกห้าจะต้องทำอะไรต่ออีกแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรก็คือเรื่องของการที่จะทำยังไงจะเก็บน้ำนี้ไว้ได้บ้างมันต้องกระจายน้ำไปมีที่เก็บน้ำเล็กๆน้อยๆย่อยๆไปคิดว่าผมพยายามจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อพวกเราประโยชน์ต้องอยู่กับประชาชนเท่านั้นผมซื่อสัตย์กับทุกคนเสมอจำไว้นะเพราะผมถูกสอนมาอย่างนั้นทุกคนก็ถูกสอนมาต้องซื่อสัตย์กับแผ่นดินซื่อสัตย์กับประชาชนก็วันนี้ก็ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกท่านที่ให้การต้อนรับอย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าใครจะรักไม่รักผมผมก็ยิ้มให้เสมอแหละนะผมไม่ใช่ศัตรูของใครนะจ๊ะรักหรือเปล่า อ่าอ่าอ่าเอ๊ะส่วนใหญ่คนรักผมมีผู้หญิงเยอะนะเนี่ย ผู้ชายไปไหนหมดอ่ะอ๋อปะปนอยู่ในนี้ก็ฝากขอโทษด้วยขอโทษแทนทุกอย่างอ่ะนะถ้ามาอะไรที่ยังไม่เรียบร้อยอะไรที่มันดีก็ก็เป็นเรื่องของความร่วมมือของพวกเราแล้วกันผมคิดว่ารัฐบาลเราเนี่ยรับฟังมากที่สุดแล้วก็จะพยายามทำให้มันตรงความต้องการของท่าน